สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้ายามเช้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าสว่างสดใส ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณลมหายใจที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองที่ชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความโชคดีมาหาฉันแล้ว ฉันยินดีรับความสำเร็จ ฉันยินดีรับความร่ำรวย ฉันยินดีรับความมั่งคั่ง ฉันยินดีรับความโชคดี เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินรักฉัน ฉันอยู่กับเงินอย่างมีความสุข ฉันรักเงิน เงินมาอยู่กับฉันในกระเป๋าของฉันแล้ว ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเป็นของฉันแล้ว เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทาง เงินมาหาฉัน เงินมาอยู่กับฉันแล้ว เงินรักฉัน ฉันรักเงิน เงินทำประโยชน์ให้แก่ฉันแล้ว ฉันใช้เงินอย่างคุ้มค่า เงินรักฉัน เงินทุกสกุลสร้างความมั่งคั่ง เงินทุกสกุลสร้างความมั่นคงให้กับฉัน เงินทุกสกุลสร้างความร่ำรวยให้กับฉัน เงินทำให้ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่ได้รับประโยชน์จากเงิน เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของฉัน เงินทุกสกุลอยู่กับฉัน ฉันได้รับประโยชน์จากเงิน เงินสร้างรายได้มหาศาลให้กับฉัน ฉันมีความสุขเพราะเงินรักฉัน ฉันรักเงิน สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้ายามเช้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าที่สว่างสดใสงดงามยามเช้า ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณลมหายใจที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองที่ชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ฉันได้รับความสำเร็จ ความร่ำรวย ความโชคดีมาหาฉันแล้ว ฉันยินดีต้อนรับความสำเร็จ ฉันยินดีรับความร่ำรวย ฉันยินดีรับความมั่งคั่ง ฉันยินดีรับความโชคดี เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรักเงิน เงินอยากอยู่กับฉัน ฉันอยู่กับเงินอย่างมีความสุข เงินเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของฉันแล้ว ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเป็นของฉันแล้ว เงินอยู่ในกระเป๋าของฉันแล้ว เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันแล้วทุกทิศทาง เงินมาอยู่กับฉันแล้ว เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันใช้เงินทำประโยชน์แก่ฉัน เงินให้ความสุขแก่ฉัน ฉันใช้เงินอย่างคุ้มค่า เงินรักฉัน เงินทุกสกุลสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จให้กับฉัน เงินทำให้ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่ได้รับประโยชน์จากเงิน เงินทุกบาททุกสกุลทุกสตางค์เป็นของฉัน เงินอยู่กับฉันสร้างประโยชน์ให้กับฉัน เงินสร้างรายได้มหาศาลให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีความสุขเพราะเงินรักฉัน ฉันอยู่กับเงินอย่างมีความสุข สวัสดียามเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าที่สว่างไสวงดงามยามเช้า ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณลมหายใจที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองอันชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความโชคดีมาหาฉันแล้ว ฉันยินดีรับความสำเร็จ ฉันยินดีรับความร่ำรวย ฉันยินดีรับความมั่งคั่ง ฉันยินดีรับความโชคดี เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันอยู่กับเงินอย่างมีความสุข เงินมาอยู่ในกระเป๋าของฉันแล้ว ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกสกุลเป็นของฉันแล้ว เงินหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าของฉันทุกทิศทาง เงินมาหาฉัน เงินมาอยู่กับฉันแล้ว ฉันรักเงิน เงินมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวฉัน ฉันใช้เงินอย่างคุ้มค่า ฉันรักเงิน เงินทุกบาททุกสกุลสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยความมั่นคงให้กับฉัน เงินทำให้ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่ได้รับประโยชน์จากเงิน เงินทุกบาททุกสตางค์อยู่กับฉัน ทำประโยชน์ให้กับฉัน ฉันนำเงินมาสร้างรายได้ มาต่อยอดมหาศาลให้กับเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างมีความสุข ฉันมีความสุขเพราะเงินรักฉัน ฉันรักเงิน สวัสดียามเช้า สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้ายามเช้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าที่สดใสงดงามยามเช้า ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณลมหายใจที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองที่ชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดีมาหาฉันแล้ว ฉันยินดีรับความสำเร็จ ฉันยินดีรับความร่ำรวย ฉันยินดีรับความมั่งคั่ง ฉันยินดีรับความโชคดี เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรักเงิน เงินอยากอยู่กับฉัน เงินมาอยู่ในกระเป๋าของฉันแล้ว ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเป็นของฉันแล้ว เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง เงินมาอยู่กับฉันอย่างมีความสุข ฉันรักเงิน ฉันใช้เงินทำประโยชน์แก่ตัวฉัน ฉันใช้เงินอย่างคุ้มค่า เงินทุกบาททุกสกุลสร้างความมั่งคั่งความมั่นคงให้กับฉัน เงินทุกบาททุกสกุลอยู่กับฉันอย่างมีความสุข เงินทำให้ฉันมีความสุข เงินมีความสุขที่ทำประโยชน์ให้กับฉัน ทุกบาททุกสกุลทุกสตางค์เงินอยู่กับฉันอย่างมีความสุข เงินสร้างรายได้มหาศาลให้กับฉัน ฉันมีความสุขเพราะฉันรักเงิน เงินอยู่กับฉันอย่างมีความสุข สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้ายามเช้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าที่สดใสสว่างไสวงดงาม ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณลมหายใจยามเช้าที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองอันชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดีมาหาฉันแล้ว ฉันยินดีรับความสำเร็จ ฉันยินดีรับความร่ำรวย ฉันยินดีรับความมั่งคั่ง ฉันยินดีรับความโชคดี เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินรักฉัน เงินอยากอยู่กับฉัน ฉันรักเงิน เงินมาอยู่กับฉันในกระเป๋าของฉันแล้ว ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกบาททุกสกุลเป็นของฉัน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง เงินมาอยู่กับฉันอย่างมีความสุข ฉันใช้เงินทำประโยชน์แก่ตัวฉัน ฉันใช้เงินอย่างคุ้มค่า เงินรักฉัน เงินทุกบาททุกสกุลสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยความมั่นคงให้กับฉัน ฉันทำให้เงินมีความสุข เงินอยู่กับฉันอย่างมีความสุข เงินมีความสุขที่ได้ทำประโยชน์ให้กับฉัน เงินทุกบาททุกสตางค์สร้างความร่ำรวยให้กับฉัน เงินอยู่กับฉันสร้างประโยชน์ให้กับฉัน เงินสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับฉัน ฉันมีความสุขเพราะฉันรักเงิน เงินรักฉัน สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้ายามเช้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าที่สว่างไสวสดใสงดงามยามเช้า ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณลมหายใจที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองที่ชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดีกำลังจะมาหาฉัน ฉันได้รับความร่ำรวย ฉันได้รับความโชคดี ความสำเร็จ ฉันยินดีต้อนรับความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย มีความสำเร็จ มีความโชคดี เงินเดินทางมาฉันแล้ว ฉันรักเงิน ฉันอยู่กับเงินอย่างมีความสุข เงินมาอยู่ในกระเป๋าของฉันแล้ว ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกบาททุกสกุลเป็นของฉัน เงินทุกบาททุกสกุลกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง เงินมาหาฉันแล้ว เงินมาอยู่กับฉันแล้ว ฉันรักเงิน ฉันใช้เงินทำประโยชน์แก่ตัวฉัน ฉันใช้เงินอย่างคุ้มค่า เงินรักฉัน เงินทุกบาททุกสกุลสร้างความมั่งคั่งความมั่นคงความร่ำรวยให้กับฉัน ฉันมีความสุขอยู่กับการใช้เงิน เงินมีความสุขที่ได้ทำประโยชน์ให้กับฉัน เงินทุกบาททุกสกุลสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับฉัน เงินอยู่กับฉันสร้างประโยชน์ให้กับฉัน ฉันนำเงินมาต่อยอดสร้างรายได้มหาศาลให้กับตัวฉัน ฉันมีความสุขเพราะเงินรักฉัน ฉันรักเงิน